วันนี้นัชชาจะพาย้อนอดีตนะคะ กับรถคลาสสิก 911 Targa The First Generation นั่นเองนะคะ เดี๋ยวนัชชาจะพาชมนะคะว่ารถรุ่นนี้มีอะไรที่แตกต่างและก็พิเศษมั่งค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายท่านนะคะ ก็คงจะไม่รู้จักว่าเฮ้ย 911 Targa คืออะไรนะคะ ก็อาจจะมีแบบว่ารู้จักเป็น 911 ทรงคูเป้ เปิดประทุนอย่างนี้ ง่ายๆเลยนะคะ 911 Targa เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือหลังคา Targa ด้านหลังนั่นเองนะคะ ที่ลักษณะของเขานั้นจะเป็นเหมือนคานขึ้นมาเหมือนเป็นเหมือน roll bar และก็ครอบด้วยกระจกอีกทีหนึ่งนะคะ ครอบกับที่นั่งตำแหน่ง dog seat นั่นเอง ที่แน่นอนว่าเขาเนี่ยออกแบบมาได้แบบสวยและลงตัวมาก แต่แน่นอนว่าก่อนที่เขาจะออกแบบมาเป็นเจ้าตัว Targa เนี่ยไม่ใช่ว่านึกอยากจะออกแบบก็ออกแบบมานะ มันมีที่มาที่ไปด้วยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่นี้เลย ก่อนหน้านี้ Porsche เขาก็ได้สร้างรถสปอร์ตเปิดประทุนขึ้นมานะคะ ซึ่งเปิดประทุนเนี่ยก็คือเป็นแบบกระจกบังลมด้านหน้าอย่างเดียวเลย ไม่มีหลังคาค้ำข้างหลังไว้ ซึ่งแน่นอนว่าพอเราเนี่ยได้ผลิตรถรุ่นนั้นมาแล้วเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ได้แบนเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะนำขายได้ค่ะ เพราะเนื่องจากเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐาน ลองนึกภาพดูนะคะ ว่าเวลาเราขับรถสปอร์ตเปิดประทุนเนี่ยแล้วมันเกิดพลิกคว่ำขึ้นมา แล้วไม่มีตัวนี้ค้ำไว้ ไม่อยากจะนึกภาพเลยค่ะ <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นที่มาที่ไปนะคะ เขาก็เลยได้สร้างหลังคา roll bar Targa ตรงนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อสร้างความปลอดภัยนั่นเอง และแน่นอน พอเขาเนี่ยได้ออกแบบมาแล้วนะคะ ก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะ เพราะเนื่องจากมันเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นมากๆ ทาง Porsche เขาก็เลยได้จดสิทธิบัตรอย่างเป็นทางการนั่นเองนะคะ กับเจ้าตัว 911 Targa นั่นเอง ซึ่งคันนี้ก็คือจะเป็น model year ปี 1969 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีเหลืองเป็นสี Canary Yellow นะคะ สีเหลืองคลาสสิกนี้พูดตรงๆเลยว่าไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยไหนเนี่ย ก็ยังดูสวยโดดเด่นสะกดตาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะมีความชัดมากในเรื่องของสันนะคะ ที่แน่นอนว่าถ้าเทียบกับเจ้าตัว Targa ในโฉมปัจจุบัน หรือรหัสตัวถัง 992 เนี่ย ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะมีความแบบ slope มากยิ่งขึ้นนะคะ ในขณะที่โฉมนี้เนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ทำออกมาตามยุคสมัยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะสำหรับเจ้าชายกบ ซึ่งจากภาพรวมนะคะที่แบบว่าเคยเห็นแบบรถยนต์ในสมัยก่อนเนี่ยคันมันจะเล็กมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ อย่างง่ายๆเนี่ยตัว 911 โฉมนี้นะคะ เทียบกับ 992 โฉมปัจจุบันเนี่ยจะต่างกันมากเลย แม้กระทั่งล้อนะคะที่เราเห็น คันนี้นะคะจะเป็นล้อขอบ 15 นะคะ ในขณะ 992 Targa เนี่ยขอบล้อของเขาเนี่ยโอ้โหใหญ่เลยตั้งถึงแบบ 20 21 เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่แน่นะในอนาคตเราอาจจะเห็นรถสปอร์ตที่เขาพัฒนามาจนถึงขั้นแบบใหญ่เหมือนรถเมล์เลยก็ว่าได้ แก้มยางเขาใหญ่มากเลยนะนัชชามองว่าเป็นรถสปอร์ตที่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการขับแล้วเนี่ยจะค่อนข้างนุ่มนะ เพราะว่าแก้มยางของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ นะ แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยขอบล้อ 5 ก้านของเขาเนี่ยยังคงเหมือนกับตัวปัจจุบันนะคะ ที่แบบว่าค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ จนเป็นล้อลายใหม่ 5 ก้านที่เขาเรียกว่าลายสปอร์ตคลาสสิกนั่นเองค่ะ เรามาดูจุดเด่นไฮไลท์ของเจ้าตัว 911 Targa กันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ หลังคา Targa นะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้โดยเฉพาะเลย เขานั้นได้ตกแต่งมาเป็นวัสดุแบบโครเมียมนะคะ ทั้งชิ้นเลยนะ สวยมาก มีเป็นขีด 3 ขีดตรงนี้ด้วยนะคะ ที่เหมือนกับโฉม Generation ตัว 992 เลยนะ โอเค แล้วก็นี่ตามด้วยโลโก้ Targa นะคะ ที่เป็นสีทองอลามเลย สวยคลาสสิกนะคะ ก็เหมือนอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับตัว 992 เลยนะคะ ซึ่งถือว่าในโฉม 992 เนี่ยเขาได้ออกแบบมาไม่ได้ละทิ้งกับโฉมนี้แต่อย่างใดนะคะ ถือว่าสวยสปอร์ตมากเลยนะ เยี่ยมเลยตัวเครื่องของเขาเนี่ยเป็นเครื่องวางหลังนะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนั่นเองค่ะ หลายท่านก็คงงงว่าเอ้า ที่ผ่านมาเข้าใจว่า Targa ทุกรุ่นเนี่ยขับเคลื่อน 4 ล้อกันหมด ไม่ใช่นะคะ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง ตัว Targa เนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่ตัวถังนี่เลย 964 นะคะ ที่เขานั้นได้ออกแบบได้ทำขับเคลื่อน 4 ล้อครั้งแรกในโฉมแรกนะคะ หรือในปี 1988 นั่นเองนะคะ จนมาถึงในโฉมปัจจุบันนั่นเองค่ะ ไฟท้ายนะคะ หรือว่าไฟเบรกของเขาเนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็นแบบเหลี่ยมๆนะ เหมือนกับไฟทับทิมเลย ซึ่งก็เป็นตำแหน่งเดียวกันกับตัว 992 ในโฉมปัจจุบันนะคะ ที่เขานั้นได้ออกแบบมาแบบโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นไปตามยุคสมัยเนาะ ก็ถือว่าสวยแล้วก็ลงตัวมากเลยนะ ตัวอักษรโลโก้ Porsche ของเขาเนี่ยก็คือเหมือนกันกับปัจจุบันเลยนะคะ เพียงแค่ว่ามันเป็นตัวอักษรสีทอง แล้วก็ของตัว 992 เนี่ยเขาจะฝังข้างในไฟท้าย แต่ในตัวนี้เขาก็คือจะแบบติดกับตัวถังเลยนะคะ ก็โดยรวมนะคะ ก็พูดง่ายๆเลยว่าในโฉม 992 เนี่ยเขาไม่ได้ละทิ้งในเรื่องของการออกแบบของในตัวโฉมแรกเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าพอเขาได้พัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงในโฉมปัจจุบันเนี่ยนัชชาพูดเลยนะว่าเป็นรุ่นที่สวยมากสวยที่สุดเลยนะ 992 และที่สำคัญถึงแม้ว่าคุณเนี่ยครอบครองรุ่นโฉมนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าได้ครอบครองหรือว่ายังอยู่เนี่ยแน่นอนว่ามันก็เป็น timeless machine นะ คือไม่ตกยุคเลย คือขับไปไหนยังไงก็ตาม เป็นอะไรที่คลาสสิกตลอดกาลค่ะ ซึ่งก็ต้องพูดเลยว่าการออกแบบของเขาเนี่ยได้มีการดึง DNA จากสมัยก่อนเนี่ยเข้ามาออกแบบจนถึงเป็นโฉมนี้เนี่ยพูดตรงๆว่าสวยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นว่าถ้าหากท่านใดนะคะที่สนใจรถ Porsche นะคะ ก็อย่าลืมติดต่อ Natcha ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ